สวัสดีครับผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับก็ได้พาทีมงานช่างแขกโคราชานะครับ มาติดตั้ง ตัวโรงเรือนตากอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือว่าพาราโบลาโดมนะครับผม นะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งเป็นวันที่ คืนที่2นะครับผมนะครับ ก็2วัน2วัน2คืนนะครับผมนะครับใช้เวลาในการติดตั้งนะครับ ก็เป็นโดมขนาด6คูณ8เมตรนะครับผมนะครับความสูง 3.2 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 16นะครับมิถุนายน 2564 นะครับผม นะครับก็ มาติดตั้งที่ ตำบล ที่อันนี้ที่แปลงยาวนะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับผมนะครับ เป็นโดมขนาด6คูณ8เมตรนะครับผม นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ทางทีมงานช่างแขกโคราชานะครับได้ออกแบบแล้วก็ได้พัฒนานะครับปรับปรุงนะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวล่าสุดนะครับที่เราทำเป็น แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด3แผงนะครับเป็นแผงขนาด120 วัตต์นะครับแผง mono นะครับผมนะครับเราก็จะมีตัวแบตเตอรี่ขนาด 65-80 แอมป์นะครับ 12 โวลต์นะครับผมเป็นแบต Deep Cycle Gel นะครับเป็นแบตสำหรับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับผม นะครับเราก็จะมีตู้ ตัวนี้จะเป็นตู้ control charger นะครับก็จะมี ตัวเบรกเกอร์นะครับของชุด เบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ surge กันฟ้าแล้วก็เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับผมนะครับ ชุดนี้ก็คือได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าให้เปิดเบรกเกอร์ตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเพื่อให้ตัว charger เขา ทราบ ค่าความจุของแบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะได้ให้ ระบบได้ชาร์จ ได้อย่างถูกต้องนะครับผมนะครับ ตัวนี้เราก็ต่อตัว ground นะครับผมนะครับตัว ground ลง ground ไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับผม นะครับ ชุดนี้ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ ไว้เสียบ ไฟบ้านนะครับ เพื่อให้ใช้ระบบ switching แปลงไฟจากไฟ 220 โวลต์เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ เมื่อกรณีที่แบตหมดนะครับ หรือฝนตกนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ ยังใส่กันสาดข้างหน้าให้นะครับผมนะครับ เสริมกันสาดกันฝนนะครับกันฝนกันแดดได้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ ทำให้อย่างสวยงามนะครับผมนะครับใช้เวลาติดตั้ง 2 วันนะครับ ถึง 3 วันนะครับ แล้วแต่แดดแล้วแต่ ลักษณะภูมิอากาศนะครับผมวันนี้ก็ ครึ้มๆนะครับผมนะครับฝนก็กำลังตั้งเค้านะครับ เมื่อวานก็ตกตอนประมาณ4 ทุ่มนะครับเราได้ทำงานเสร็จแล้วถึงตกนะครับก็มุงเสร็จพอดีนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับด้านบนก็จะมีตัวไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็น ระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมนะครับประตูด้านหน้าก็จะเป็นบานประตูอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะเป็นใส่เป็นบานสวิงนะครับผม นะครับด้านในก็จะเป็นประตูมุ้งลวดกันแมลงอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะครับ เป็นประตูมุ้งลวดกันแมลงนะครับนี้นะครับ ก็มีกุญแจสามารถล็อกได้นะครับผม นะครับตัว ตะแกรงตากนะครับก็ยังเป็นตัวตะแกรงมุ้งลวดสแตนเลสอยู่นะครับผมเป็นมุ้งลวดสแตนเลสเกียร์304นะครับ ลูกค้าต้องการเป็นมุ้งลวดพลาสติกก็ได้นะครับผมในกรณีที่อยากให้ ต้นทุนที่ถูกนะครับผมนะครับโครงก็จะเป็นโครงอลูมิเนียมนะครับผม นะครับ ใส่ตัวคาดให้สามคาดนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับผมนะครับขอบก็ยังเป็นขอบใส่ตัวขอบอลูมิเนียมนะครับผม นะครับขอบอลูมิเนียมกันตกนะครับให้ทุกตัวนะครับผม ชุดตะแกรงตากก็อยู่ประมาณ80 x 80นะครับเซนติเมตรโดยประมาณนะครับผมความสูงก็ของโต๊ะตัวนี้นะครับก็สูงที่80นะครับกว้าง80นะครับความยาว3 เมตร 20นะครับ โต๊ะมีทั้งหมด12ชุดนะครับชุดละ4ถาด รวมแล้วก็48ถาดนะครับผมเน้นให้ พื้นที่การตากให้เต็มพื้นที่โดมมากที่สุดนะครับผมนะครับก็ให้ทั้งหมด48ถาดนะครับเต็มที่นะครับช่องทางเดินก็เหลือไว้ประมาณ40เซนติเมตรนะครับผมนะครับด้านหลังหน้าหลังก็ประมาณ80เซนนะครับผมข้างละนะครับหัวท้ายนะครับ ตัวนี้โครงสร้างก็ยังเป็น ใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับที่ความหนา2มิลนะครับผมนะครับแล้วก็ ตัวเหล็กก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด โดยรวมก็จะเป็นขนาด2นิ้วคูณ2นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวนิ้วครึ่งนะครับเป็นโครงสร้างในการถักนะครับผม ใช้เป็นกัลวาไนซ์นะครับด้านล่างก็จะยิงพุกนะครับยิงพุกแล้วก็ อัดซิลิโคน นะครับ กรณี ลูกค้าทำพื้นเรียบเราก็จะอัดให้ครับถ้าพื้นไม่เรียบก็ ต้อง ให้ลูกค้าช่วยใช้ปูนนะครับในการ ก่อกันอีกทีหนึ่งนะครับกันน้ำเข้านะครับผม นะครับตัว พัดลมนะครับจะเป็นพัดลมขนาด12นิ้วนะครับพัดลม12โวลต์12นิ้วนะครับจำนวน ทั้งหมด10ตัวนะครับตรงกลางโรงเรือนก็มีอยู่4ตัวนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็เป็น ขนาด12นิ้วอีก6ตัวนะครับรวมทั้งหมดเป็น10ตัวนะครับผม นะครับแผ่นโพลีก็เป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับความ ความหนา 6 มิลนะครับผมนะครับ ความหนา 6 มิลนะครับเป็นแผ่นของยี่ห้อ TN นะครับลุงใช้เป็นของ TN อยู่นะครับก็เป็นเกรดที่มาตรฐานนะครับคุณภาพสูงแล้วก็อายุการใช้งานก็ มากกว่า 10 ปีนะครับผมนะครับขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษานะครับของเราด้วยนะครับผมถ้าเรารักษาเช็ดทำความสะอาดให้ ไม่ให้มีฝุ่นเกาะนะครับล้างทุกเดือนนะครับหรือทุกๆ3 เดือนนะครับก็จะทำให้แผ่นมีอายุการใช้งานที่ ยืนยาวขึ้นนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านหลังก็จะเป็นประตู นะครับ นี่ก็เป็นบานสไลด์นะครับผม ด้านหลังก็จะใส่เป็นตะแกรง มุ้งลวดนะครับแกนแมลงให้ที่พัดลมนะครับส่วนด้านบนก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้น เป็น เราจะขยาย ครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีกันสาดให้นะครับมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับประตูก็ เป็นบาน สไลด์นะครับผม สามารถปิดเปิดด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ ปิดล็อกได้นะครับผม โอเค พาดู โดยรวมๆนะครับ ก็ ออกแบบพัฒนาปรับปรุงนะครับให้ ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ เน้น ความสวยงามนะครับผมนะครับ ทุกรุ่นนะครับเราก็จะพัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างไม่ได้หยุดยั้งนะครับก็พัฒนาให้ดีที่สุดนะครับเพื่อคนไทยนะครับแล้วก็ ในราคาที่ ทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับผมแล้วก็ อนาคตก็อาจจะมีเป็นแบบ ผ่อนให้นะครับถ้าเรามีต้นทุนหรือมีกำลังทรัพย์พอนะครับผมก็จะทำช่วยในกรณีที่ คนที่มีต้นทุนที่น้อยนะครับผมนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นระบบก็จะเหมือนเดิมนะครับจะมี ตัวใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นใช้ผ่านแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดอันนี้เป็นไฟ220 โวลต์ไฟบ้านนะครับ ระบบก็จะมีตัว วัด อุณหภูมิและความชื้น ชุดนี้จะเป็นชุดภายในนะครับผมส่วนชุดนี้จะเป็นชุดวัดอุณหภูมิและความชื้นภายนอกนะครับผมนะครับ ก็จะมีให้2ชุดนะครับ พัดลมสามารถ control ให้เขาทำงานตามความชื้นได้นะครับ สามารถตั้งได้ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 45 นะครับ แล้วก็ไปตัดที่ความชื้น 35 นะครับผม สามารถตั้งได้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยระบบนี้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นระบบ ที่เรา ใช้อยู่อย่างมาตรฐานนะครับ ข้างในก็จะมี switching นะครับแปลงไฟนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์ 086 470 9659 นะครับ หรือว่าเบอร์ 084 959 3717 นะครับ ผมช่างแขกโคราชาและทีมงานก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจทีมงานช่างแขกนะครับ ให้มาติดตั้งพาราโบลาโดมนะครับ แล้วก็ทุกๆงานนะครับที่ได้ ไว้ใจพวกเรานะครับ ให้พวกเราได้เป็น ทีมงานที่ไปติดตั้งให้นะครับ ก็หลายที่นะครับ ที่นี่ก็ ที่ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็จะไปต่อที่จังหวัด